กระแสน้ำเชี่ยวกรากไหลเข้าท่วมบ้านมูโนะตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสหลังจากที่ฝนตกหนักในพื้นที่ระดับน้ำเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทะลักเข้าพื้นที่โรงเรียนมูโนะกับบ้านเรือนชาวบ้านสำหรับชุมชนมูโนะอยู่ติดกับลำน้ำสุไหงโกลกค่ะมีน้ำเอ่อท่วมบ้านเรือนมีน้ำท่วมขังบางจุดน้ำไหลเชี่ยวระดับน้ำสูงประมาณ 80-100 เซนติเมตรส่วนของที่รุ่มระดับน้ำจะอยู่ที่ประมาณ 140 เซนติเมตรทหารจากกองพันฐานราบที่ 2 กรมฐานราบที่ 151 ลงพื้นที่ช่วยเหลือ ส่วนที่จังหวัดพัทลุงทหารหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยเหลือชาวบ้านหมู่ที่ 6 ตำบลวังใหม่อำเภอป่าบอนหลังจากน้ำท่วมหนักสูงถึง 3 เมตรเจ้าหน้าที่ต้องนำเรือท้องแบนพร้อมกำลังพลกว่า 10 นายไปอพยพชาวบ้านซึ่งก็มีทั้งผู้สูงอายุและเด็กทารกไปจนถึงสัตว์เลี้ยงภายในชุมชนบ้านหัวสะพานที่ยังติดค้างอยู่ภายในบ้านกว่า 20 คนการช่วยเหลือยากลำบากค่ะเพราะว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่ต่างจากที่จังหวัดสตูลค่ะบริเวณบ้านวังนาในตำบลน้ำผุดอำเภอละงู น้ำป่าจากภูเขาบรรทัด ไหลเข้าท่วมอย่างรวดเร็วก็ทำให้บ้านเรือนชาวบ้านส่วนใหญ่ที่อยู่บริเวณทางน้ำไหลผ่านรวมถึงที่พักรีสอร์ทชุมชนติดกับลำธารล่องแก่งวังสายทองถูกน้ำท่วมอย่างรวดเร็วทหารจากกองพัน ขออภัยนะคะจากกอง ทหารจากกองพันฐานราบที่ 2 กรมฐานราบที่ 5 จังหวัดสตูลร่วมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยร่มไทรนำเรือท้องแบนล่องไปตามถนน ไปช่วยเหลือบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมค่ะ ที่จังหวัดตรังเมื่อคืนนี้สถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่ทำให้น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านโดยเฉพาะพื้นที่ติดแนวเทือกเขาบรรทัดล่าสุดมีผู้ได้รับผลกระทบแล้ว 3 อำเภอกว่า 400 ครอบครัวโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนมวลน้ำทะลักจากเทือกเขาบรรทัดผ่านน้ำตกโตนเตะและน้ำตกโตนตกก็ทำให้น้ำไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ด้านล่างอย่างรวดเร็วชาวบ้านเร่งขนของขึ้นสู่ที่สูงแทบไม่ทันค่ะ น้ำท่วมสูงถึง 2 เมตรบางพื้นที่สูงถึงหลังคาบ้านไปแล้วค่ะ